สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็สี่เม็ดเดียวก็ยังมารัวๆอยู่นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่านะครับสูตรที่ดำเนินการตัวเดียวนี้ค่อนข้างที่จะไหลอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็คิดวิเคราะห์ไปตามๆกันกับอาจารย์นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติรวมไปถึงฮานอย vip นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับทุกๆพื้นที่เลยเกือบว่าได้นะหรือว่าบางพื้นที่ก็อากาศร้อน บางพื้นที่ก็ฝนตกนะ แต่ว่าบ้านอาจารย์ฝนตกนะครับ ในช่วงนี้นะครับ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ เดินทางไปไหนมาไหน ก็ระมัดระวังพกยา สามัญประจำบ้านไปด้วยนะครับ เผื่อมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะได้กินทันเวลานะ เพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บค่อนข้างที่จะรุมเร้านะครับ ไม่บอกว่าเชื้อโรคนะครับมาตามอากาศค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะโควิดนะครับ ให้ระมัดระวังตัวเองด้วยพยายามรักษาสุขภาพนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะไปดูแนวทางกันสำหรับวันนี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางแล้วก็คิดวิเคราะห์สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันนะครับว่าแนวทางเป็นมายังไงบ้างนะครับฮานอยพิเศษเมื่อวานนะครับ แปดศูนย์สี่ศูนย์สาม นะครับ อาจารย์ให้สี่เม็ดเดียวเนาะนะครับ เก็บมาตั้งแต่ฮานอยพิเศษเลยนะครับ ฮานอยปกตินะครับ หกสี่ห้าสองศูนย์ นะครับ เมื่อวานนี้ห้อง vip นี่ก็เจาะแตก สี่ห้า กับ สองศูนย์ บนล่างเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ฮานอย vip ศูนย์สองแปดหนึ่งห้า นะครับ ก็ รัวๆไปนะครับ ส่วนเมื่อวานลาวนี้อาจารย์ให้เด่นสี่รองเก้าก็เข้าสี่เก้าตรงๆเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ามันวันนี้นะครับ อาจารย์ขอใบ้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีตัวเลขซ้ำอยู่หนึ่งตัวนะครับ มีตัวเลขซ้ำอยู่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวมาเรามาคิดวิเคราะห์กันดูนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ให้พิเศษนะครับฮานอยพิเศษ อาจารย์ให้เด่นห้ารองเจ็ดนะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นเก้ารองศูนย์นะครับฮานอย vip อาจารย์ให้เด่นสามรองเก้าก็จะเป็น ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สาม นะครับ ก็จะตัดเก้าออกหนึ่งตัวนะครับสำหรับสูตรข้าวต้มมัดนะครับ ก็จะเป็น ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สาม นะครับอ่ะจะเป็น ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม แล้วก็ ศูนย์สาม ตัดตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกไปกับนะครับ นักลงทุนรู้ดีนะครับว่าควรทำยังไงบ้างนะครับเนี่ยนะ ถ้าเราคิดวิเคราะห์เมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ มีเรียงมานะครับ เรียงนี่มีโอกาสบอกได้เลยว่ามีสัญญาณเบิ้ลคือมาจากเรียงนะครับ แล้วทีนี้มาเจอ ศูนย์สองแปด หรือ สองแปด นี่แหละ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อาจารย์ให้อะไรรู้ไหม วันนี้อาจารย์ให้เก้านะครับวันนี้ให้เก้าเป็นตัวดำเนินการนะครับวันนี้ให้เก้าเป็นตัวดำเนินการสำหรับเม็ดเดียวเพราะมันมีตัวแปรสำคัญแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลด้วยนะครับใครที่หลุดจากเบิ้ลเมื่อวานนะวันนี้ทบไปเลยนะครับมีมาจากเรียงนะครับมีมาจากสองศูนย์มาจากศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สองแปด อาจารย์ก็เลยให้เก้าเป็นตัวดำเนินการสำหรับวันนี้นะครับเอาเป็นว่าสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ vip นะครับสามารถแอดมาที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู ตองเก้าได้เลยนะครับ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า สามตัวนะครับก็หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอาจารย์ปักลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างที่จะระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยความเป็นห่วงจากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับเอาเป็นว่าขอให้นักลงทุนนะครับ มีกำไรมากๆนะครับเพราะว่าจะสิ้นเดือนมกราคมแล้วบอกได้เลยว่าเป็นเดือนแรกของปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วก็ได้กำไรเยอะๆครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ